มาและจ้าเลขเด็ดพี่สาวต้นไม้แอดชายกูลเลขพริกขี้หนูเลขเด็ดม้าสีหมอกสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสคนต้อนรับเข้าสู่ช่องก็ติดหวยดังมาแชร์แล้วจ้ะก็กลับมาอยู่กับแอดมินอีกครั้งหนึ่งแล้วจ้ะแอดมินก็ได้ไปหาแนวทางใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆตัวเลขปังๆตัวเลขได้ดีตัวเลขได้ดังแอดมินก็ไปหาเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังใจมีแห้งในการทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้าว่ามีผู้ใดกันแน่เริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดชายกูลกันก่อนเลยแนวทาง2ตัวบน3ตัวบนงวดประจำวันที่1กันยายนเนาะจ้ะซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ได้ให้ชุด3ตัวบนก็คือ608 601 604 618 624 611 614 628และ621เด้อจ้ะสำหรับแนวทางชุด3ตัวต่อด้วยแนวทาง2ตัวบนกันล่าง ซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข08 01 04 18 11 14 24และ28เด้อพี่น้องเด้อแนวทางรัฐบาลไทย1กันยายนของแอดชายกูลเนาะจ้ะแคปไปเบิงจุดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้า มาเบิงต่อกันที่แนวทางของเล็กพริกขี้หนูกันต่อเลยจ้ะแนวทางออมสินรัฐบาลไทยเนาะจ้ะซึ่งเพิ่นก็จับคู่ตัวเลขมาให้แล้วเนาะจ้ะเป็นที่เรียบร้อยซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข75 85และ95ด้วยน้องเด้อตัวเด่น75 85และ95ต่อด้วย78 79 76 94 84 86 89 96 45และ56เด้อจ้าแนวทางรัฐบาลไทย2โตบนล่างแล้วจ้ะย้ำกันอีกรอบหนึ่ง75 85 95 78 79 76 94 84 86 89 96 45และ56ตัวที่เน้นให้ก็คือ75 85 95แล้วก็45และ56เด้อพี่น้องเด้อแนวทางเล็กพริกขี้หนูแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิงแนวทางชุดต่อไปก็จะซึ่งก็เป็นแนวทางของ เลขเด็ดม้าสีหมอกเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กันยายนเนาะจ้ะซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งบนที่หลัก6เด้อพี่น้องเด้อซึ่งก็ได้แก่61 62 63เด้อจ้ะวิ่งบน6ชุด2ตัวบน61 62และ63 2ตัวล่างให้วิ่งล่างที่หลัก2ซึ่งก็มี27 28และ29เด้อพี่น้องเด้อ27 28และ29วิ่งบน6วิ่งล่าง2ผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดก็จัดไปเด้อจ้าหลัก6กับหลัก2เด้อพี่น้องเลขเด็ดม้าสีหมอกก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเนาะจ้าแคปไว้เบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เป็นตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้าเทียบตัวเลขกันเด้อพี่น้องเด้อไปเบิงแนวทางชุดต่อไปกันจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางเลขพี่สาวต้นไม้เนาะจ้าแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กันยายนเนาะจ้าซึ่งงวดนี้ก็ได้ตัวเลข842 359 579และ690นะจ้ะงวดนี้ได้842 359 579และ690ก็ขอให้พี่น้องสุขทุกคนมีโชคมีลาภกันเด้อจ้าสำหรับแนวทางพี่สาวต้นไม้เนาะจ้ะท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า